สวัสดีค่ะ ราศีกรกฎ นี่เป็น ดวงในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบสี่ สิงหา ราศีกรกฎ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของราศีกรกฎกันจะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ราศีกรกฎ ลงคลิปช้านะคะ ขออภัยเพราะว่าแม่หมอเป็นหวัดลงคอแล้วก็เสียงมันหายด้วย มันทำคลิปไม่ได้อะ มาดูดวงของราศีกรกฎกัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ราศีกรกฎ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หวังว่าทุกๆท่านคงจะยังสบายดี เศรษฐกิจแบบนี้ก็ขอให้ทุกท่านอดทนนะคะ ขยันตั้งใจในการทำงาน เก็บเงินเก็บทองไว้จะดีที่สุด ราศีกรกฎคือ Ace of Pentacles เปิดมานี่เงินนำเลยนะ การเงินเด่นสุดๆสำหรับราศีกรกฎ โชคลาภเด่นๆ ลาภลอยด้วย เออ ลาภลอยมีนะ Ace of Pentacles มีลาภลอย ลอยมาถึงมือกรกฎเลย ดวงนี้มักจะได้การเงินแบบฟลุกๆในเดือนกุมภา หรือว่ามีใครคนรักคู่ครองไหม มันเป็นเดือนแห่งความรักอ่ะ อืม เผลอๆจะมีการเงินพิเศษ หรือเจอคนรักสายเปย์ ว่าไม่ได้นะ เจอคนรักสายเปย์ ราศีกรกฎ มันจะได้ลาภลอยอะค่ะ เนี่ยที่แม่หมอดูอะ การเงินนี่เผลอๆมีจ็อบพิเศษ มีงานพิเศษเข้ามา ได้รับเงินเยอะด้วย มีงานฟุกๆเข้ามา ถือว่าโอเคเลยนะ มีงานฟุกๆเข้ามา ใครบ้างไม่อยากจะได้เงิน ใครบ้างไม่อยากมีเงิน เมื่อมันเป็นจังหวะ เมื่อมันเป็นโอกาส เก็บเงินเก็บทองไว้ให้ได้เยอะๆ แล้วทีเนี้ยฝันของคุณจะเป็นจริง อยากลงทุนอะไรก็จะได้ทำ อยากทำธุรกิจก็จะได้ทำ อยากมีรถ อยากมีบ้าน ขอเพียงเรามีเงิน มันทำได้หมดเลย เพื่อครอบครัวของเราไง ไม่ใช่เพื่อตัวเราคนเดียวอะ เราทำเพื่อ บริวารพ่อแม่บุตรหลานพี่น้องอะไรอย่างนี้ เรื่องของเงินมันเป็นเรื่องที่สำคัญ แม่หมอกล้าบอกได้เลยว่า ขอให้ทุกคนเนี่ย ชาวกรกฎเนี่ยนะ เก็บเงินเก็บทองแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามความฝันของคุณเลย โอกาสดีๆมันมา อย่าขี้เกียจ อย่าอู้ นะ สิบไม้ งานพุ่งเข้าชน งานพุ่งเข้าหา ช่วงนี้เลิศมาก ราศีกรกฎ มีการเปิดกิจการด้วย มีเกณฑ์ได้ทำธุรกิจหลายๆอย่าง ช่วงนี้กรกฎรวยอ่ะ อืม มัน มันดีอ่ะ ไพ่มันดี ถ้าเดินทางก็ได้เงินได้ทองนะ กรกฎ เดินทางติดต่อเจรจา เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ช่วงนี้ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เพราะว่าไพ่การเงินมันขึ้น ไม่นึกถึงเรื่องอื่นเลย กรกฎ เงินล้วนๆ แล้วก็รวยล้วนๆ นอนอยู่เฉยๆยังถูกหวย Queen of Pentacles มาแล้วเจ้าแม่ราชินีเหรียญ ราชินีแห่งทรัพย์สมบัติ ช่วงนี้ ดวงชะตา ถูกโอบอุ้มด้วยบุญเก่าบุญใหม่ กรกฎช่วงนี้การเงิน ดีสุดๆ นะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะอับจนหนทาง ใครที่หางานหาการทำช่วงนี้ลุกมาเลย ลุกออกมาหาการหางานทำ จะได้งานที่ดีจะได้เงินด้วย อย่าไปท้อ อย่าไปท้อ ดวงดีอ่ะ โชคชะตาวาสนาดีๆกำลังมาแล้วนะ ดวงมาแล้วนะ ดวงคนมันจะปัง ดวงคนมันจะเป็นเศรษฐีมาแล้วนะ เอ่อ เรื่องการสอบการแข่งขัน ใครที่คิดจะเรียนต่อ จัดการเลย จัดไปจ้ะ จัดไป ดวงนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เรียนสูงๆ จบระดับด็อกเตอร์ มีความรู้ความสามารถ ความรู้จะเป็นใบเบิกทางค่ะ สำหรับหลายๆคน ความรู้เป็นใบเบิกทาง ทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ย มันก้าวหน้าได้ นะ นอกจากจะทำงานเก่งแล้ว ความรู้ก็มากด้วย ความเก่ง ความชาญฉลาด ความเชี่ยวชาญของกรกฎ มาเต็มๆ คิดหวังสิ่งใดจะสมปรารถนา เจ็ดถ้วย การที่เรามีทุกอย่างพร้อมมันจะทำให้ฝันของเราเป็นจริงค่ะ ความอดทนนะคะ การเป็นคนสู้อะ เจออะไรนิดเจออะไรหน่อย อย่าเพิ่งไปถอย แล้วคุณจะชนะ คุณคือ number one น่ะ คุณคืออันดับหนึ่ง ใช่ไหม เจ็ดถ้วยเนี่ย บางคนมีเกณฑ์มีโอกาสเปิดกิจการเกี่ยวกับของสวยๆงามๆได้ค่ะ กิจการเกี่ยวกับของสวยๆงามๆประเภทความสวยความงามการทำ อะไรอะเกี่ยวกับความสวยความงามมีทุกอย่างเลยเสื้อผ้าหน้าผมการศัลยกรรม ของสวยๆงามๆได้ได้ได้ หรือเป็นพวกเกี่ยวกับ กิจการเกี่ยวกับบ้านคอนโดที่ดินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ดวงเกี่ยวกับ เรื่องของธุรกิจช่วงนี้ มันดีทุกเรื่องสำหรับชาวกรกฎ เรื่องงานเรื่องใหญ่เรื่องเงินเรื่องใหญ่ รวยไม่รู้เรื่องเลยกรกฎช่วงนี้ ดวงดีมาก อยากให้ขยันอย่างนี้ตลอดอยากให้ เป็นคนที่เอาการเอางานแบบนี้ไปตลอดนะกรกฎ การที่จะเป็น คนที่มีทุกอย่างคนที่ร่ำรวยเสร็จเป็นเศรษฐีเนี่ย มันเป็นของกรกฎได้อะนะ จงรักอนาคตแบบนี้นะจงรักความก้าวหน้าแบบนี้นะกรกฎ โชคชะตาของคุณดีอยู่แล้วล่ะ เดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่เป็นเดือนที่ดีสำหรับการทำกิจการใหม่ๆนะกรกฎ อยากเปิดกิจการใหม่ๆอยากทำกิจการใหม่ๆได้เลยใครอยากศึกษาต่อนี่คือได้เลย ดวงวาสนาตอนนี้กำลังพุ่ง นั่นแหละดวงความรัก ความรัก ดวงความรักนี้กรกฎจะเจอความรักที่มั่นคงเป็นหนึ่งเหรียญ เจอความรักที่ดีค่ะ อืมมันมีสิบไม้ มีหกไม้ บางคนที่ คบกันมานานคุยกันมานานมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ มี งานมั่นงานแต่งได้นะแล้วยิ่งเดือนกุมภาเนี่ยมันเป็นเดือนแห่งความรัก ก็จะมีกรกฎหลายๆคู่ ที่จะมี การแต่งงแต่งงานมีเกณฑ์การพูดถึงการมั่นหมาย จับจองเป็นคนรักคู่ครองได้อะ มีเกณฑ์การสู่ขอหนึ่งเหรียญ เตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันนะกรกฎ ดวงความรักในเดือนกุมภาหลายๆท่าน ชื่นมื่นชื่นมื่น หลายๆท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับเอ่อกับคนรักคู่ครองกรกฎหลายๆท่านนะ คือดวงชะตาเจอคนรักคู่ครองมีหน้าที่การงานดีมีความร่ำรวย กรกฎหลายๆท่านจึงทำมีเกณฑ์ทำธุรกิจกับคนรักคู่ครอง ไปได้ดีซะด้วยนะ ไปได้ดีด้วยไปได้ดีด้วย แล้วส่วนเรื่องของสุขภาพ อ่า สุขภาพของราศีกรกฎช่วงนี้ ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงมาก อ่า ร่างกายดีวันดีคืน สุขภาพแข็งแรง ก็หมั่นออกกำลังกายพักผ่อนให้มากๆ เพราะว่ากรกฎเนี่ยช่วงนี้ ทำงานหนัก เรื่องของการพักผ่อนจึงจำเป็นมากๆล่ะ เรื่องเงินเราก็อยากได้ งานเราก็อยากมี อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย บำรุงตัวเองด้วยด้วยอาหารดีๆ อาหารดีๆนั่นหมายถึงอาหารที่มีประโยชน์อ่ะ อย่าทานของแสลง ของหมักของดอง พวก ที่มันจะทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมเนาะ การดื่มการเที่ยวก็เพลาๆลงบ้าง การใช้เงินก็เพลาๆลงบ้าง อย่าเปย์หนัก อย่าใช้เยอะ การเงินเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญ หลายๆท่านกรกฎเนี่ยเป็นสายเปย์ใช้เงินเก่ง แต่ก็ยอมรับว่าหาเงินเก่งอ่ะ หาเงินเก่งจริงนะ แต่ก็ระมัดระวังด้วยอ่ะ เก็บเงินเก็บทองไว้บ้าง อย่าไปใช้จนหมด เพราะเงิน มันอยู่กับเราได้แล้วมันก็ไปได้นะ ระมัดระวังด้วยเรื่องของการเงินอ่ะ อืม มันหมดได้แหละ แล้วก็ใครที่คิดจะเดินทาง ก็ดูฤกษ์ดูยามด้วยนะ ดูฤกษ์ดูยามในการเดินทางในการทำงาน เลือกเอาวันดีๆ วันที่มันเป็นมงคล จะทำให้เดินทางแล้วได้รับโชคลาภแบบนั้น ใครที่ชอบทำบุญทำทานก็หมั่นทำบุญทำทานเสริมดวงนะ เพราะ อ่า ช่องของ MALI TAROT เนี่ยจะสนับสนุนให้ทุกคนทำดีเพื่อสังคม การทำบุญทำทาน การมอบให้กับคนที่เขาลำบากยากไร้ หรือทำอะไร เหมือนกับ เพื่อสังคมอ่ะ จิตอาสาก็ได้ทำเพื่อคนอื่นบ้าง ถ้าเรามีมากพอ ถ้าเรา หรือถ้าเราพอที่จะแบ่งปันได้ ควรที่จะช่วยเหลือสังคมบ้าง ช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง มันเป็นน้ำจิตน้ำใจที่เราเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นด้วย แล้วบุญตรงนี้มันก็จะทำให้เราทำมาค้าขึ้น ร่ำรวยเร็ว การเป็นคนเห็นแก่ตัวน่ะไม่ดีหรอกค่ะ อะไรที่เราแบ่งปันกันได้ก็ช่วยเหลือกันไป มันก็ไม่ได้อ่าลำบาก ช่วยเหลือเรื่องทรัพย์สินไม่ได้ เราก็ช่วยเหลือเรื่องของ แรงกายได้ ช่วยเหลือเรื่องกำลังได้ เนาะ อย่างเช่น เราอาจจะไม่มีทรัพย์สินมากพอ แต่เวลาเขามีงาน มีงานบุญหรือมีงานที่จะต้องช่วยเหลือใครก็ตาม เราก็ใช้แรงเรา เนาะ ไปช่วยหยิบจับข้าวของตกแต่งสถานที่นู่นนี่นั่น ได้ได้ เราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินตลอดเวลา การเป็นจิตอาสา การทำเพื่อสังคม เราไปช่วยด้วยแรงกายแรงใจก็ได้ หรือเรามีเงิน เราก็แบ่งปันกันได้ เนี่ยมัน มัน อะไรก็ตามที่เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้อะ มันเป็นเรื่องที่ดี แม่หมอจะสนับสนุน นะ อันนี้ก็เป็นดวงของราศีกรกฎ ในเดือน กุมภา ก็ ขอให้ราศีกรกฎ มีกิจการที่มั่นคงมั่งคั่งทุกๆท่าน ดวงนี้ ดวงนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งในเดือนกุมภา ลองเสี่ยงดูนะ ไม่ต้องมากหรอก ไม่ต้องเยอะ มันมีโอกาสลาภลอย กรกฎหลายๆท่านมีดวงเสี่ยง มีลาภลอย ได้การเงินแบบฟลุกฟลุก ดวงชะตาจะมีเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางทีก็อาจจะมาบอกกล่าวในความฝันได้ มาให้โชค มาให้ลาภ ถ้าได้แล้วในเรื่องของลาภลอย อย่าลืมทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเทพยดาที่เขามาบอกบุญ ให้เราถูกหวยถูกเบอร์อย่างเงี้ยนะ อืม ของฟรีไม่มีจ้ะ ไม่มีในโลก ไม่มีอะไรเป็นของฟรี การที่ทำไมบางคนโชคดีมาก ทำไมบางคนมันกว่าจะได้ มันต้องเหงื่อตก มันต้องใช้แรงงาน เพราะสร้างบุญมาไม่เท่ากันไง ถ้าคนเรามันสร้างบุญมาเท่ากัน ทุกคนมันรวยเท่ากัน ชีวิตมันจะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันหมด อย่างที่แม่หมอจะบอกหลายๆคลิป ถ้าเราไม่มีเราก็สร้างบุญสร้างบารมีของเราใหม่สิ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำมาหากิน ไม่เก่งมาเหลกเกเร ไม่เหลวไหล ไม่เป๋ออกนอกลู่นอกทาง มันรวยได้ทุกคน กล้าบอกได้เลย มันรวยได้ทุกคน ยกเว้นแต่ว่าเรา คิดอยู่นั่นน่ะ ไม่ลุกมาทำอะไร ไม่ลุกมา ทำอะไรเลย เพื่อ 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 เพื่อตัวของเรา เพื่อครอบครัวของเรา ชีวิตมันก็ไม่ดีขึ้นหรอก อยากให้ ทุกๆคนนะคะ เมื่อมีความฝันแล้ว ขอให้ไป ให้ถึงฝันของตนเอง ทำฝันของตนเองให้เป็นจริง นี่แหละคือดวงของกรกฎในเดือนกุมภา ขอบพระคุณค่ะ ทุกซับทุกเม้นทุกไลค์ ขอบพระคุณทุกการติดตามมากๆ ถึงแม้ว่าบางคลิปในเดือนนี้มันอาจจะเป็นคลิปทำคลิปในช่วงกลางคืนมันอาจจะไม่ชัด ขออภัยทุกท่าน เพราะว่าช่วงนี้แม่หมอไม่มีเวลาเลย แม่หมอยุ่งกับธุระหลายๆเรื่องทั้งการทำงานปกติของแม่หมอด้วย ก็เลยหาเวลาที่คือว่างช่วงไหนก็จะทำ อืม ตอนนี้ก็ว่างช่วงเนี่ยช่วงดึกก็เนี่ยก็เลยได้มาทำช่วงดึก ขออภัยนะคะ มันอาจจะไม่ชัดเหมือน การทำคลิปในช่วงกลางวัน ขออภัยด้วย ขอบพระคุณมากทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ ขอให้โชคดีทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ